บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คำที่ 21-40 กระทิง กระแทก กระเปาะ กระเพื่อม กระสวย กลาบเรือ กริ้ว กรุงเทพ กฤษณา กล กลมกลืน กล้อง กลั่นแกล้ง กล้า กล้าแกร่ง กล้าหาญ กล้าหาญชาญชัย กวีพื้นบ้าน กษัตริย์ กสิกรรม